มันเป็นอิทธิพลของพฤติกรรมมนุษย์ อิทธิพลของพฤติกรรมมนุษย์ มาถึงยุคนี้แล้วมันเป็นคุณธรรมลักษณะ มันไม่เห็นแก่ตัวมันมีปฏิภาณปัญญาตัด curve ตัดเกรดได้นะ ตัด curve ตัดเกรดได้เลยว่า เป็นไปเพื่อความละหน่ายคลายเป็นไปเพื่อกิเลสลด นี่จะถือว่าความเจริญ ถ้ายังไม่มีปัญญา ยังไม่รู้จักจิตไม่รู้จักเจโต ที่เราทำให้กิเลสกิเลสคืออะไรอยู่ที่ไหนจิตอยู่ที่กิเลสกิเลสอยู่ที่จิต แล้วแยกออกมาแล้วก็ สามารถทำให้มันมีอิทธิพลพอทำให้กิเลสเราลดจางคลาย นะซึ่งอธิบายไม่หมดนะว่า อนิจจานุปัสสีวิราคานุปัสสีนิโรปฏินิสกานุปัสสี นะ มันเป็นเรื่องสมบูรณ์แบบนิโรธานุปัสสีสมบูรณ์แบบ มันไม่เที่ยงแต่ไม่เที่ยงเจริญด้วยกิเลส บวกงอกกิเลสงอกงามไพบูรณ์ได้ แต่มันไม่เที่ยงตรงที่มันเป็นมุมหักมุมกลับมา มันเจริญด้วยการลดละจางคลาย ไม่เที่ยงแต่ มันลดละจางคลายมาเรื่อยๆวิราคานุปัสสี นะแล้วก็ปฏินิสขานุปัสสี ทำทวนทำให้มัน ลดกิเลสลงไปจางคลายลงไปยิ่งขึ้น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 จนถึงนิโรธ นิโรธานุปัสสี ชัดเจนถึงความดับสนิท ดับไม่มีเกิดอีกเลย เป็นของจริงตามรู้ตามเห็นอย่างสมบูรณ์แบบจริงๆจนกระทั่งกลายเป็น นิจจังทุวังสัสตังอวิปริณามธรรมังอสังกิรังอสังกุปปัง แล้วก็ เป็นจิตสะอาดตกผลึก นะเที่ยงแท้แน่นอนสมบูรณ์ไม่มีเปลี่ยนแปลงเป็นจิตที่สมบูรณ์แบบเลย บรรลุธรรมที่ ไม่มีตายฟื้น นิจจังทุวังสัสตังวิปริณามธรรมสังเรสังกุปปัง จิตนี้แหละมาตกผลึก สะสมสะสมสะสมเป็นสมาหิโต มันเป็นของจริงที่มีแล้วเกิดแล้ว มันได้ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วมันสุดยอดแล้ว และคนก็มีเกรดมีขั้นตอน ตามมาเรื่อยๆ ไม่ใช่ว่ามันไม่มีลำดับมันมีลำดับมันมีมวล นะมันมีพวก ไหลเลื่อนมาเรื่อยๆๆๆเป็นแต่เพียงว่าอัตราการก้าวหน้ามันยังไม่โต อัตราการก้าวหน้ามันยังไม่โต ขณะนี้ถ้าพูดเป็นคณิตศาสตร์มันแค่บวก ยังไม่แค่คูณเลยนะ มันได้แค่ระดับบวกบวกไปบวกไป